ลุคสุดท้ายวันนี้นะครับพี่น้อง <laughs> ท้าวพระราชมาแล้วครับพี่น้องครับ ท้าวพระราชจักษา มาในลุคยักษ์ครับพี่น้อง เป็นการถ่าย รอบสุดท้ายแล้ว3 รอบคุณอะไรวันที่ถ่าย2 รอบ ลุคยักษ์ครับ พ่อ ลุคยักษ์ลุคยักษ์
นั่นล่ะ เขียวตั้งเขียวน้ำตี
แม่น ท้าวพระราชมาแล้วครับ
ปูดปี
ฮะ
ล้ำเดี๋ยวบอลน่ะ
อันใด
ล้ำเดี๋ยวบอล
บอสนี่ใช้ไทยหลุมซื้อแต่ร้องเพลงได้อยู่เด้แต่ว่า
ล่ำก็ต้องกัดได้คือเก่า
ลองลำดู
ฮะ
ก็ต้อง
มันไม่ได้ว่านั่นดอกมันชัดอยู่
บัลล่ำมันวาดเอาวาดขาวๆขึ้นมานี่
เออใช่ อันนี้ถ่ายรูปเฉย
แมน วาดสีขาวเข้ามานี่
ชุดใหม่พี่วัดสวยมาก
ๆไว้ไหนๆได้วาดแล้วก็เอาให้มันสุดไปเลย
สวยจริง
สวยคือหัวว่ะ
ๆ เอาสวย
สวยแบบไหนนะ
ปืนขายต่อมันบอนี่
อุ้ย
ใส่มือเดียว
สวัสดีครับสวัสดีช่องปาโก้ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
สวยเราหัว
ทีมชุดเพชรผู้ชายถ่ายเสร็จแล้วนะครับ
รวดสรีแน่
เป็นเหนียนแน่นอน
แดนดูทิปลงบอก
ชุดได้กันเน้องพี่
ไปนี่
โอ้ยไทยกับพวกนี้นะก่อนฝ่าสัน
เอา <laughs> โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เอาทำไมหนูใส่ไม่เหมือนเพื่อนอ่ะ
คุณอิงมาแล้วครับพี่น้อง แฟรงกี้สวัสดีครับ
ไปขายหน้าก็เด้อ พระเอกหน่อยป่ะครับ
ประกันชัยมาแล้วครับ
พระเอกหน่อย
ไปดอกไปดอก ทำไมไม่มีสีเขียว
หึ
ทำไมไม่มีสีเขียว
ไม่มีครับ
พี่บดินเข้าเลยครับผม
เอายังเฮ็ดน่ะ บอบ่เขาบอ มันต้องมาแกง
บ่ไม่ได้แกงหรอก เออมันต้องเทสแสงก่อน
ไม่เราน่ะเห็น
โอ้ มาแล้วสวัสดีครับ
เสื้อขาวใส่
ครับ
แอดมินใหม่ ไอ้สี
เสื้อขาว
เหมือนเดิมแล้ว
น้องอิงมาแล้ว
เราอะไรอะไรก็เราเฮียว่าจะเล่าอะไรได้ขนาดจะเพิ่มไปที่เราจะสู้กับคนอื่นโอ้ ไม่เหมือนเดิมแล้ว
นั่น นั่น
จูมอยู่
<laughs>
จัดการเลยลูก
ตายตายตาย
แห้งช็อก
เพื่อนน่ะ
ตายละพี่จูนเฮ้าผมคือแต่ตะกี้เนาะแต่ตะกี้นี่ซองเข้ามาสั่นเนาะปีแรกๆกันเนาะ
พี่โบ๊ทน้องฝาก ถ่ายถือกล้องให้หน่อยพ่อเนาะ
เอ๊ะ
ได้ครับขอ
ได้ครับ
เออลองดูสิ
ประตูโขง
ประตูโค้ง
บาสต้องบอกโดนเขาก็ถ่วงกัน ก็คิดว่าสิว่าโดนสีใส่สีนี่มันบอก
อันนี้เป็นพ่อเหรออันนี้เป็นพ่อเหรอ เป็นไม่เป็นพ่ออ่ะต้องเป็น
โชคเขียวกันพ่อใส่เขียวมากต้องโชคเขียวดิ
เอาเขาไทยแล้วเบอร์บอก
ยังไม่มีใครมา
ประตูโค้ง
น้องมีกี่ชุด
9 ชุด
ว่าถั่ว
เอาราคาพวกปีน่ะ
เออได้พี่ที่แล้วคนไทย
เดี๋ยว9ชุดเฉพาะนักร้องเหรอ ชุดหมอลำต่างหากใช่ไหม
หมอลำหมอลำเจ็ดชุด
หมอลำอีก7ชุดร้องให้อีก9
น่าอยู่นะ
ลำแก้เลย
ไอ้ไส้นี่เราไปก็พอสมจิตบอก
เอากุหลาบแดงไปก่อนเลย
ฮะ
เอ้ยแถวมาได้เลย
ไม่ได้เฮ็ดเลยสั่งมาราชดา
อยู่ไปเบิ่งนะ มาเลย
เนี่ยเส้นเนี้ย เส้นเนี้ยดีมากเลยสวยนะ
ขออนุญาตนะครับ ยายเอ็น
มาไปคนนี้รูปนะเฮ้ยรูปนึงเนี่ย
อันนี้เขียนเองนี่เขียนเองครั้งแรกเลยที่เขียน
สวย
แต่ว่ามันต้องมีสีเขียวด้วย
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรเอานี่ไปก่อน
สวยมากเลย
พี่วัดยืนตรงสีดำครับ
แต่ว่า
ขี่อะไรบ้าง
จ้ะ
มันแบ๊ว มันแบ๊วไปนิดนึงมันดูเป็นยักษ์เด็กมันไม่ดูเป็นพ่อ
อ่า
เออ เราต้องซ้อมวาดบ่อย
อ่าฮะให้มันโหดกว่านี้ใช่ไหม แต่นี่ก็ครั้งแรกวาดเองด้วย
ๆแมน ข้างหลัง มันอาจจะต้องแบบ
เอาให้มันใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เข้มกว่านี้
อาจจะกว้างกว่านี้
แล้วคิ้วก็ต้องมันตึงนี่เลย
กว้างนิดนึง แมน จะกว้างกว่านี้นิดนึงอันนี้มันเล็ก
มันเหมือนกับยักษ์เด็ก
ใช่ใช่ครับ แล้วก็จะกว้างกว่านี้นิดนึง แล้วอาจจะไม่ยาวก็ได้หนูอาจจะสโคปให้มันอยู่แถวนี้
กลมๆโอเคครับ
ใช่ใช่ใช่
ครั้งแรกเลย
ไม่เห็นหมอนเลย
จบภารกิจการถ่ายโปสเตอร์วันนี้ครับ
ต้องบอกลาแล้วว่ามันถ่ายยังไงเลย
มาอีหลาป้า
เอ้าไม่เอามัน
หมดสิบ
เอาสิ
จะบอกแล้ว
หายใจเข่าครับ นี่ หลังลายเนาะไปเขา
โอ้ย มี
พอแล้วเหรอ เอาเท่านี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขนาดยังไม่เปิดวงยัง <laughs> แล้วใส่ได้กี่งานนี่คิดว่า
หุบปาก
<laughs> ผมบ่ได้ค่าแขว
โอ้โห
เจ้าก็ย่อยนี่
เราอ่ะบ้าจี้
ก็สวยแท้
อุ้ย
ก็ตอนออกงานแท้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บอกหยอกซื่อ
บิวตี้เป็นยังไง
อาบูลจี้มาก
บอตอนออกงานคน
เสร็จแล้วครับพี่น้องล่างหน้านอน มืดมือครับพี่น้องครับสามรอบตรงนี้สร้าง พี่น้องบรรยากาศเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ กับการถ่ายโปสเตอร์วันนี้พี่น้องแรงนี่กะซ้อมคือเก่าครับ ขออนุญาตเปลี่ยนชุดล่างหน้า ถอดเขี้ยวพักผ่อนครับพี่น้องครับ ปีนี้ก็ฝากเลยด้วยครับ ฝากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ศิลปินทุก ๆ ท่านที่ ยังก็คือ อยู่สังกัดสาวน้อยนะครับ พี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้พวกเขานำกันแล้วกัน ฝากให้กำลังใจท้าวพระราชน้ำด้วยครับ ปีนี้ครับ พี่น้องเชนตันพลวาดรูปย่างสิละแต่กสิพัฒนาการไปเรื่อยถ้าเบิ่งว่าไล่ยักษ์แต่ละมือเนี่ยมันสิบ่คือกัน และถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดแหน่ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ตันพลนำกันแล้วกันครับพี่น้องครับ ถ่ายแล้วบ่พ่อ ถ่ายไปนี่ เป็นหยัง คือบ่ถ่าย
มาเรียบร้อย
เฮ็ดหยังยังบ่เรียบร้อย
มาพอใจ
เฮ็ดไปเฮ็ดหยังอีกนี่ เอากล้วย
หาเสียงใหม่ก่อน
<laughs> นี่ครับพี่น้องโอเค เดี๋ยว โอ้หอน <laughs> แดด เป็นกำลังใจให้นำกันเลยสียางไปทางไหนเนาะบัดดิเดี๋ยว โอเคพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่มาติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ตั๋นอรรถพลนำเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณและ สวัสดีครับ